สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า SwishMax นะครับ โปรแกรม SwishMax เนี่ยจะสร้าง งาน Animation เหมือนกับโปรแกรม Adobe Flash เลยนะครับแต่จะมีความง่ายและก็มีความ โดดเด่นในการทำ Animation ให้กับตัวอักษร โดยมีรูปแบบที่ให้เรา เลือกใช้งานโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลยนะครับ มาดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ เรามาที่ Blank Movie ก่อนนะครับ จากนั้นก็ปรับขนาด Movie ของเรานะครับ ซึ่งเราจะทำการใส่ข้อความหรือว่าพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ หรือเราจะกำหนดขนาด Movie ตรงนี้นะครับ Movie Property นะครับ 500 สูง 80 อย่างนี้นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เมื่อกำหนดขนาด Movie Property เสร็จเราก็ไปที่ Text Tool นะครับ เพื่อจะพิมพ์ข้อความโดยการ กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ลากเป็นกรอบพื้นที่ตัวอักษรแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรลงไป ในที่นี้ผมจะใช้วิธีการ Copy ข้อความเลยนะครับ เตรียมไว้แล้ว Ctrl C Ctrl V นะครับ เมื่อได้ตัวอักษรลงไปแล้วเราก็มากำหนดรูปแบบตัวอักษรตามที่เราต้องการนะครับ ว่าเราต้องการ ตัวอักษรแบบไหน ซึ่งเราจะใช้ในการนะครับเป็นตัว ไตเติลนะครับก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กำหนดขนาดฟอนต์ หรือเราจะพิมพ์ขนาดลงไปตรงนี้ตรงๆเลยก็ได้ เช่นต้องการขนาด 50 อย่างเงี้ยก็พิมพ์ลงไปนะฮะ เมื่อนะครับเราได้ฟอนต์ตามต้องการแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการ ทำแอนิเมชันหรือว่าใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรนะฮะวิธีการไปที่ Add Effect นะฮะ แล้วไปที่ Looping Continuous นะฮะ การเล่นอย่างต่อเนื่องนะฮะ แล้วในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Flag Waving กันแล้วกันนะครับ คลิก แล้วก็ทำการทดสอบครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม Play Movie ตรงนี้นะครับ ดูว่ารูปแบบ Animation นี้ ชอบหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบแล้วใช่แล้วนะครับ เราก็จะทำการส่งออกไปนะครับ ทีนี้นะครับผมได้ทำการออกแบบพื้นหลังจาก PowerPoint เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาตัวอักษร Animation มาใส่ตรงนี้ ซึ่งจะเป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการออกแบบตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็จะเปลี่ยนนะครับตัวหนังสือสีดำให้เป็นสีขาวนะครับ เพื่อให้มองเห็นในพื้นที่สีเขียว หรือเราจะลองจำลองพื้นหลังนะครับ โดยการคลิกลงไปที่ Movie Property ตรงนี้ แล้วคลิก Movie Property ขึ้นมา Background Color ตรงนี้นะครับ เราก็ลองเลือกเป็นสีเขียวดู จะเห็นว่านะครับตัวหนังสือของเราจะอ่านยากนะฮะเราก็จะต้องเปลี่ยนสีนะครับวิธีการก็มาที่ตรงนี้นะครับฟอนต์ แล้วก็คลิก Color ตรงนี้ลงไป เลือกเป็นสีขาวโอเคนะครับรันทดสอบอีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นว่าเป็นตัวหนังสือสีขาวเคลื่อนไหวแบบนี้นะฮะ เมื่อเรานะครับจัดการเรียบร้อยทีนี้เราจะนำออกไปใช้งานกับ Construct 2 เราจะทำอย่างไรนะครับ มาที่นะครับไฟล์นะฮะ ไปที่ Export Setting ก่อนนะฮะ แล้วก็มาที่ GIF Animation ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือก Transparency นะครับ คลิกลงไปนะฮะก็คือต้องการให้เป็นพื้นหลังโปร่งใสไม่ต้องการพื้นหลังสีเขียวไปด้วยนั่นเองนะฮะ กดปุ่มโอเค แล้วมาที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับคลิกที่ Export แล้วเลือก GIF Animation นะครับเราจะส่งออกเป็นไฟล์ GIF นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับในที่นี้อ่ะผมจะตั้งชื่อว่า M5 ก็แล้วกันนะฮะ กดปุ่ม Save นะครับ แล้วโปรแกรมก็จะทำการ Publish ไฟล์ GIF ของเรานะครับซึ่งจะใช้เวลานานแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับจำนวน ตัวอักษรนะครับหรือข้อความที่เราใช้ทำ Animation นะครับ ในขณะที่รอตรงนี้ เราก็จะมาจัดการนะครับฟัง Construct 2 นะครับโดยการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ขนาด 1280 x 768 นะครับแล้วก็ทำการนำ background เข้ามานะครับ Sprite นะฮะ ตั้งชื่อว่า BG กดปุ่ม Insert BG กดปุ่ม Insert คลิกลงไปนะครับแล้วก็ไปโหลด BG ของเราเข้ามาที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ กดปุ่มปิด แล้วก็ snap to grid โอเค จากนั้นล็อก layer นะครับ background ไว้ก็กดบวก layer เนี้ย ทีนี้ก็จะนำนะครับ insert new object นำโลโก้หรือภาพประกอบเข้ามานะครับ ผมจะสร้างคำว่าโลโก้ insert นะครับคลิกลงไป ไปโหลดภาพโลโก้ประกอบ เนื้อหาเข้ามานะครับ จากนั้นปิด เสร็จแล้วนะครับโลโก้ตรงนี้เราจะให้นะครับ มีการเคลื่อนไหวในขณะเล่นเราก็ไปเพิ่ม behavior บวก size นะครับกดปิดลงไป แล้วก็มากำหนดค่า property ของโลโก้นี้นะครับ เช่นนะครับการเคลื่อนไหวแบบนะครับผมจะให้เคลื่อนไหวแบบไซส์ก็แล้วกันนะครับ period 2 magnitude 10เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่า อ้าวเสร็จแล้วครับฝั่งนี้ render เสร็จแล้ว เราก็มาสร้าง Object ตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวอักษรคลิกขวา Insert New Object นะฮะ Sprite ตั้งชื่อว่า Title ก็ได้นะครับ เพราะเราจะทำเป็นในส่วนชื่อเรื่องนะฮะ กดปุ่ม Insert นะครับ กดปุ่ม Insert คลิกลงไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะนำเข้าตรงข้างล่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น Animation Frame นะฮะ คลิกขวา Import Frame from File นะครับ เราบันทึกงานไว้ชื่อว่า M5 โอเค เราคลิกตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Open โอเคนะครับ ก็จะมีภาพเข้ามาทั้งหมด 20 เฟรม 19 เฟรมนะครับ คลิกขวา delete เฟรม 0 ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ speed นะครับ ในงานตรงนี้นะครับ ตอนที่เราสร้างโปรเจกต์ Movie เราตรงนี้นะครับ เราใช้ frame rate 25 เฟรมต่อวินาที เพราะฉะนั้นนะฮะใน Construct ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะต้องเพิ่มเป็น 25 นะครับ speed ให้เท่ากันนะฮะ เสร็จแล้ว loop เราต้องการให้ตัวหนังสือเคลื่อนไหวตลอดเวลาในขณะที่เล่นนะครับ เราก็เปลี่ยนจาก no เป็น yes นะฮะ เมื่อกำหนดแบบนี้เราก็ปิดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับโอเคนะครับ ลองทดสอบผลงานดูนะครับ กด run layout นะฮะ ดูว่าโลโก้ที่เราใส่เข้าไปกับตัวหนังสือนะครับ ที่เราทำเป็นแอนิเมชันจาก SwishMax จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เห็นแล้วครับ เราจะเห็นตัวหนังสือมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีโลโก้ที่มีการเคลื่อนที่นะฮะ ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราต้องการให้เนื้อหานะครับ ไม่นิ่งนะครับ เวลาเข้าสู่สไลด์เนี้ยให้มันมีการเคลื่อนไหวนะครับ เราก็จะต้องมาใช้ SwishMax ทำเช่นเดียวกันนะครับ ผมจะสร้างงานใหม่ขึ้นมาก็แล้วกันนะครับ File New นะครับ โอเค จากนั้นก็จะปรับขนาดสมมติว่าผมเตรียมเนื้อหาไว้แล้วประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมากำหนด Movie Property ความกว้างสัก 600 นะครับ ความสูงก็สัก 250 อย่างนี้นะครับ frame rate เท่าเดิมนะครับ กดปุ่มโอเคเรียบร้อย จากนั้นก็ใช้ Text Tool นะครับทำการสร้างพื้นที่สำหรับข้อความไว้ก่อน แล้วก็นะครับพิมพ์ข้อความลงไป หรือไปคัดลอกงาน Ctrl C Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นก็ Ctrl A เลือกข้อความทั้งหมด เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรนะครับ โอเค จะใช้ฟอนต์ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ เป็นตัวหนาเพื่อให้อ่านง่ายนะครับ เมื่อนะครับเราได้ฟอนต์แล้วนะครับ ปรับขนาดให้พอดีในเฟรมนี้แหละนะครับ เราก็จะทำการใส่เอฟเฟกต์หรือใส่แอนิเมชันให้กับตัวอักษรตัวนี้นะครับ ไปที่ Add Effect นะครับ แล้วก็จะไปที่ เอฟเฟกต์แบบ Appear into Position นะฮะ แล้วผมก็จะเลือกเป็นเหมือนกับการพิมพ์ดีดนะครับ Typewriter ก็คือให้ตัวอักษร วิ่งลักษณะเหมือนการพิมพ์ดีด คลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สามารถรันทดสอบดูตัวอย่างได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้เราก็ทำการส่งออกนะครับ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ ไปที่ Export Setting แล้วก็มาติ๊กตรง Export Transparency นะครับ เพื่อให้ นำไปเฉพาะตัวอักษรไม่ต้องการพื้นหลังนะครับ ให้ตัวอักษรโปร่งใส กดปุ่มโอเคนะครับ เสร็จแล้วไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก Export แล้วก็เลือก GIF Animation แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ ไฟล์ว่าจะตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า move 6 ก็แล้วกัน จากนั้นกดปุ่ม Save นะครับ โปรแกรมก็จะเริ่ม Publish Movie นะครับ ก็ต้องรอนะครับว่า จนกว่าจะเสร็จนั่นเองนะครับ เมื่อนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่ Construct 2 แล้วทำการ คลิกขวา Insert New Object เพื่อจะเอาข้อความนั้นเข้ามานะครับ ไปที่ Sprite เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อว่า Text ก็แล้วกันนะครับ Text กดปุ่ม Insert นะฮะ คลิกลงไป จากนั้นคลิกขวา Import Frame from File นะครับ ในที่นี้ผมได้นะครับส่งออกไว้เป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ผมก็จะไม่รอนะครับ เพราะจะเสียเวลาในการรอตรงนั้นนะครับ ผมตั้งชื่อว่า text 1 นะครับ กดปุ่ม Open ครับ ก็จะได้นะไฟล์ข้อความเข้ามาในเครื่องของเราแล้วนะในเฟรม0เราก็ลบทิ้งครับ คลิกขวา delete นะครับ ก็จะเหลือแต่ตัว text หรือข้อความทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับก็มากำหนด speed เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก 5 เป็น 25 นะครับ ส่วน loop นั้นเราจะให้เล่น Animation เพียงครั้งเดียวก็พอนะครับ ไม่ต้องให้ loop ไป loop มานะครับ มันจะเวียนหัวนะ กดปิดนะเสร็จแล้วเราก็นำพื้นที่ ข้อความเรามาใส่ในบริเวณที่เราเตรียมคอนเทนต์ตรงนี้ไว้นะครับ โอเค เมื่อนะครับเตรียมการแบบนี้เสร็จเราก็ทำการรันทดสอบงานทั้งหมดดูนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเข้าสู่สไลด์เนื้อหา CAI ตอน นี้นะครับ โอเคนะครับ เราจะเห็นนะครับ การเคลื่อนไหวของตัวหนังสือนะครับ ทำให้งาน CAI ของเรานั้น มีความน่าสนใจนะครับ และก็ง่ายในการทำนะฮะ โดยใช้โปรแกรม SwishMax เข้ามาช่วยเหลือโปรแกรม Construct 2 นะครับ หวังว่านะครับเทคนิคนี้นะครับจะทำให้ท่านไปประยุกต์ใช้นะครับ หรือว่าสร้างงาน CAI ของท่านให้โดดเด่นน่าสนใจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ